สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวน ก็มาเจอกันในบทที่ 165 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็กำลังโดนปิดล้อมเลยนะเหตุการณ์เป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 165 ของขวัญ ฟุบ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  ทันทีที่เสียงของเล่อเทียนดังขึ้นศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบจำนวน9คนก็แยกออกจากกลุ่มก้อนล้อมรอบหุบเขาพุ่งเข้าไปในความลึกที่เต็มไปด้วยหมอกหุบเขานั้นค่อนข้างกว้างใหญ่ภูมิประเทศค่อนข้างซับซ้อนแต่นี่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคนทั้ง9คน ซึ่งตอนนี้จัดกลุ่มกันเป็นรูปพัดอย่างรวดเร็วเริ่มกวาดพื้นที่ไปทีละนิ้วเล่อเทียนยืนอยู่บนต้นไม้ยืนกอดอกขณะสั่งการ ส่วนที่เหลือก็เตรียมตัวให้พร้อมไว้ เราจะเคลื่อนไหวทันทีที่รู้ว่าตำแหน่งของโจหยวนอยู่ตรงไหน มีร่างเกือบ10ร่างประจำการอยู่นอกหุบเขาสายตาอันเฉียบคมของพวกเขาคอยสอดส่องภายในหุบเขาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกอย่างต่อเนื่อง สู้หวานทำได้เพียงถอนหายใจเบาๆขณะที่นางเฝ้าดูมีศิษย์ยอดเขาชางส่วนคนอื่นๆอยู่เคียงข้างนางพวกเขาไม่มีความเกี่ยวข้องกับโจหยวนพวกเขาจึงไม่ได้เต็มใจช่วยซูหวานไม่มีอำนาจที่จะสั่งการพวกเขาสิ่งนี้ทำให้นางรู้สึกสับสนว่าทำไมศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบจึงได้เชื่อฟังคำสั่งของเล่อเทียนมากมายขนาดนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อศิษย์อันดับหนึ่งหรือผู้ถูกเลือกคนใดคนหนึ่งออกคำสั่งเท่านั้นเหตุใดบุคคลที่มีฐานะเช่นนี้จึงขัดแย้งกับศิษย์สายทองอย่างโจหยวน ดวงตาของนางขมวดมุ่ยด้วยความคิดอยู่นานแต่สุดท้ายนางก็ทำได้เพียงส่ายหัวก่อนที่นางจะมองไปยังหุบเขาด้วยความสงสารดูเหมือนว่าคราวนี้นางไม่มีทางจะช่วยอะไรได้แล้วโจหยวนทำได้เพียงต้องพึ่งพาตนเองฝ่าฟันวิกฤตนี้เท่านั้นแน่นอนว่าโจหยวนอยู่ในสถานะรุกฆาตในสายตาของซูหวานไปแล้วไม่มีทางที่เขาจะเอาชนะศิษย์สายทองจากยอดเขาแห่งดาบทั้งหมดได้เพียงลำพัง ศิษย์น้องหงอี้ โจหยวนของเจ้าถึงทางตันแล้วจริงๆล่ะครานี้ พรสวรรค์ในการก่อปัญหาของโจหยวนช่างมากมายเหลือเกินนอกเทือกเขากูหงอี้จ้องมองฉากที่ฉายในกระจกด้วยฟันและกำปั้นที่กำแน่นในขณะเดียวกันความวุ่นวายก็ถูกดูดซับโดยศิษย์ภายนอกที่เฝ้าดูด้วยกันเกือบทั้งหมดด้วยเสียงอันดังกึกก้อง ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบจะล้อมจับโจหยวนในหุบเขาได้จริงๆ นอกจากนี้พวกเขายังได้รับการนำโดยเล่อเทียน ดูเหมือนว่ายอดเขาแห่งดาบจะทุ่มสุดตัวเลย โจหยวนมันช่างโชคร้ายซะจริง แต่มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ความสามารถของเขาที่สามารถทำให้กลุ่มคนจากยอดเขาแห่งดาบตามล่าเขาได้ แม้ว่าเขาจะล้มเหลวในการสอบคัดเลือกศิษย์สายม่วงนี้ แต่เขาก็ยังคงจะโด่งดังในนิกายชางซวนอย่างแน่นอน เรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ข้าพนันกับเขาไว้เยอะมากเลย ในขณะที่ความคิดต่างๆมากมายเกิดขึ้นทุกคนในพื้นที่ต่างหันมองในกระจกหยวน บนยอดเขาที่สง่างามผู้นำนิกายชิงหยางและปรมาจารย์ยอดเขาทั้ง6ก็สังเกตเห็นความโกลาหลเช่นเดียวกัน การตรวจสอบอย่างรวดเร็วทำให้ทราบในทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ความประหลาดใจปรากฏแวบผ่านดวงตาของพวกเขา มันเป็นเรื่องยากที่เหล่าศิษย์ทั้งหมดจากยอดเขาเดียวกัน จะมารวมตัวกันเพื่อจัดการคนเพียงคนเดียวในระหว่างการสอบคัดเลือกศิษย์สายม่วง ปรมาจารย์หลิงจุน ดูเหมือนว่าศิษย์ของท่านจะมีประสบการณ์ในการกลั่นแกล้งผู้อื่นด้วยจำนวนคนพอสมควร สายตาปรมาจารย์เหลียนยี่แห่งยอดเขาดอกบัวหิมะก็กวาดไปรอบๆด้วยรอยยิ้มอันเย้ยหยันปรากฏบนริมฝีปากสีแดงของนาง วันนี้ปรมาจารย์หลิงจุนผู้หล่อเหลาแห่งยอดเขาแห่งดาวสวมชุดสีขาว ดวงตาที่เหมือนสระน้ำลึกไร้ขึ้น มองไปยังส่วนลึกของเทือกเขา ท่ามกลางความประหลาดใจฉายแวบอยู่ภายใน เห็นได้ชัดว่าเขาไม่คาดการเลยว่าลูกศิษย์ของเขาจะเข้ามาลุมจับโจหยวน แต่เพียงแค่ความรู้สึกประหลาดใจเท่านั้น เขานั้นไม่ได้โกรธอะไร ปรมาจารย์หลิงจุนหัวเราะเบาๆก่อนจะพูดด้วยท่าทีไม่เป็นกังวล การคัดเลือกศิษย์สายม่วงมีกฎอยู่ และศิษย์ของข้าก็ไม่ได้ฝ่าฝืนกฎใดๆ ศิษย์ที่ชื่อโจหยวนนั้นกำลังโด่งดังมากในช่วงนี้ คนอื่นๆก็คงไม่พอใจ พวกเขาเป็นเพียงเด็กหนุ่มเท่านั้น หลังจากที่เขาผ่านประสบการณ์นี้ไปแล้ว ข้าเชื่อว่าเขาน่าจะกลายเป็นคนที่มีสติมากขึ้นในอนาคต พูดตรงๆว่านี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายสำหรับเขา ปรมาจารย์หลิงจุนหัวเราะเบาๆ แน่นอน หากศิษย์ยอดเขาแห่งดาบของข้าฝ่าฝืนกฎ ข้าก็จะลงโทษเขาด้วยตนเอง แม้ว่าเขาไม่รู้ว่าเหตุใดศิษย์ของเขาจึงพุ่งเป้าไปที่โจหยวน แต่มันก็ไม่สำคัญ ท้ายที่สุดแล้วคนที่มีฐานะอย่างเขาไม่มีเหตุผลที่ต้องสนใจในเรื่องเหล่านี้ ในความเห็นของเขาศิษย์ยอดเขาแห่งดาบก็ไม่ได้ทำผิดอะไร การกระทำของพวกเขาสอดคล้องกับคติประจำใจของยอดเขาแห่งดาบ ที่ว่าด้วยการต้องตรงไปตรงมาและเด็ดขาดให้เหมือนดาบ เมื่อตัดสินใจไปแล้ว ก็ต้องเดินหน้าต่อไปโดยไม่มีข้อยกเว้น ปรมาจารย์เล่ยจุนเป็นผู้กำหนดกฎและการลงโทษในนิกายชางซวน ซึ่งเขานั้นก็เป็นคนจริงจัง ดวงตาของเขามีสีเงินราวกับว่าโลกแห่งแสงอยู่ในนั้น ซึ่งเป็นภาพที่น่ากลัวอย่างยิ่ง เขานั้นได้พูดอย่างเฉยเมยว่า แม้ว่าการกระทำของเราศิษย์ยอดเขาแห่งดาบจะทำให้เกิดการพูดจาไม่ดีใส่กันบ้าง แต่พวกเขา ก็ไม่ได้ฝ่าฝืนกฎอะไร ในขณะที่ผู้นำนิกายชิงหยางหัวเราะเบาๆมันเป็นเพียงเรื่องระหว่างศิษย์เท่านั้นเราไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องนี้มากนัก เขาหยุดชั่วครู่ขณะมองดูปรมาจารย์หลิงจุน แต่การกระทำของพวกเขาในวันนี้สามารถดึงดูดความโกรธของผู้อื่นได้ง่ายปรมาจารย์หลิงจุนควรเตือนลูกศิษย์ของท่านแม้ว่าการตรงไปตรงมาและเด็ดขาดเมื่อทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจะเป็นสิ่งที่ดี แต่ลูกศิษย์จากยอดเขาอื่นๆก็ยังคงเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันปรมาจารย์หลิงจุนพยักหน้าเบาๆและกล่าวว่า ผู้นำนิกายพูดถูกแล้ว ข้าจะลงโทษพวกเขาเหล่านั้นหลังจากการสอบคัดเลือกเสร็จ แต่เมื่อพิจารณาจากการแสดงออกของเขาชัดเจนว่าเขาไม่ได้คิดว่าศิษย์ของเขาผิดคำพูดเหล่านั้นเป็นเพียงเพราะผู้นำนิกายพูดมาเท่านั้น ลึกเข้าไปในเทือกเขาบริเวณนอกหุบเขา เล่อเทียนยืนอยู่บนต้นไม้สายตาของเขาจ้องไปที่หุบเขายังไม่ละสายตาเมื่อเวลาผ่านไปเขาก็ขมวดคิ้วเขาเพิ่งตระหนักได้ว่าพวกเขาหาสำรวจในหุบเขาทั้งหมดแล้วหนึ่งครั้งพวกเขาก็ไม่ได้พบสัญญาณใดๆของโจหยวนเลย เหล่าศิษย์ยอดเขาแห่งดาบมาที่หุบเขาต่างลอยขึ้นไปบนท้องฟ้ามองไปทางเล่อเทียนด้วยความสับสน ศิษย์พี่เล่อพวกเราหาเขาไม่พบเลยนอกหุบเขามีคลื่นเสียงดังกึกก้องไปทั่วบริเวณสร้างความตกใจให้บรรดาศิษย์จำนวนมากจากยอดเขาต่างๆโจหยวนซ่อนตัวได้ดีขนาดนั้นได้อย่างไร ดวงตาเล่อเทียนเต็มไปด้วยความสับสน นี่เขาหนีไปได้หรือเปล่าข้างๆเขาใบหน้าลู่เสวียนหยินดูไม่ค่อยดีนักเล่อเทียนส่ายหัวแล้วพูดว่า เป็นไปไม่ได้เราปิดล้อมพื้นที่ทั้งหมดไว้แล้ว ไม่มีทางเลยที่เขาจะหนีออกไปได้ แล้วเขาไปไหน ลู่เสวียนหยินลังเลอยู่ครู่หนึ่งการค้นหาครั้งก่อนของพวกเขาไม่ประสบผลสำเร็จแต่อย่างใด เขายังต้องซ่อนตัวอยู่ข้างในนี้แน่เล่อเทียนพูดอย่างเด็ดขาดเขาโบกมือ พวกเจ้าตามข้ามา ข้าจะนำการค้นหาด้วยตนเองร่างของเขาเคลื่อนไหวเพื่อดูศิษย์ทั้ง9ขณะพวกเขาบุกไปในหุบเขาที่เต็มไปด้วยหมอกในขณะที่เล่อเทียนกำลังนำพวกเขาอยู่นั้นเวลาก็ไหลผ่านไปครึ่งก้านธูปก่อนที่จะลอยขึ้นไปในอากาศพร้อมกับท่าทางน่าเกลียดคราวนี้เกิดความวุ่นวายขึ้นนอกเทือกเขาไปด้วยผู้คนนับไม่ถ้วนจ้องมองฉากนี้ด้วยความตกตะลึงไม่มีใครคาดคิดว่าเล่อเทียนและทีมของเขาจะติดตามโจหยวนไม่ได้หลังจากดักจับไว้ในหุบเขาแล้วเสียงกระซิบกระซาบแผ่กระจายออกไปบางคนก็เริ่มเยาะเย้ยถากถางยอดเขาแห่งดาบสร้างความปั่นป่วนอย่างมากด้วยการตามล่าโจหยวนแต่สุดท้ายกลับไม่เห็นเขาไม่อยู่ตรงหน้านั้นแล้วหากพวกเขาปล่อยให้โจหยวนหลบหนีไปได้ยอดเขาแห่งดาบจะต้องเสียหน้าอย่างแน่นอนความโกลาหลยิ่งดังมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่มันแผ่กระจายออกไปในที่สุดแม้แต่ผู้นำนิกายชิงหยางและปรมาจารย์ระดับสูงคนอื่นๆก็หันความสนใจมาอีกครั้ง <laughs> ช่างน่าสนใจ ผู้นำนิกายชิงหยางหัวเราะแววตาลึกลับและเฉียบคมของเขาปรากฏให้เห็นในดวงตาที่ลึกซึ้งซึ่งเป็นท่าทีที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยนักสำหรับศิษย์ในนิกายชางซวนสีหน้าเล่อเทียนมืดมนลงเมื่อได้ยินเสียงกระซิบและมองอย่างขบขันเขาลอยขึ้นเหนือหุบเขามองยกไปบอกเบื้องล่างเขาสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อระงับอารมณ์ที่ปั่นป่วนในดวงตาขณะที่เขาเปล่งประกายสุขใส พี่เล่อเทียน พวกเราควรแยกย้ายออกกันค้นหาต่อไหมลู่เสวียนหยินอดไม่ได้จะถามสีหน้านางดูไม่น่ารักเช่นเดียวกันเล่อเทียนไม่ได้ตอบอะไรแต่เขายังคงจ้องมองหุบเขาเบื้องล่างอย่างเข้มข้นต่อไป ขณะที่เขาจ้องมองธูปอีกครึ่งกล้านก็ได้หมดลงเบื้องหลังของเขาลู่เสวียนหยินเริ่มใจร้อนมากขึ้นขณะที่นางกำลังจะพูดเสียงทุ่มลึกของเล่อเทียนก็ได้ดังขึ้นช้าๆ ศิษย์น้องโจหยวน เจ้านี่ช่างสุดยอดซะจริง ถ้าข้าจำไม่ผิด เจ้าน่าจะไปถึงขั้นสูงของศาสตร์รูปแบบโปร่งแสงแล้วใช่ไหมรูปแบบโปร่งแสงขั้นสูงเหรอ เมื่อเสียงของเล่อเทียนดังขึ้นผู้คนที่เฝ้าดูหลายคนก็ตกตะลึงในทันทีขณะที่สายตาหลายคู่มองไปยังหุบเขาที่มีหมอกหนา ศิษย์บางคนอุทานออกมาอย่างไม่ได้ตั้งใจว่ากันว่าเมื่อถึงขั้นสูงของศาสตร์รูปแบบโปร่งแสงแล้วบุคคลนั้นจะได้รับความสามารถในการเปลี่ยนไปรูปแบบโปร่งแสงได้แบบสมบูรณ์แม้กระทั่งสามารถปกปิดคลื่นพลังหยวนของตนเองได้ มันคือทักษะการเอาตัวรอดที่สามารถช่วยชีวิตได้เลยการจะไปถึงระดับสูงเรื่องนั้นเป็นเรื่องยากในนิกายชางซวนปัจจุบันมีเพียงผู้ฝึกไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถมารู้ความสำเร็จนี้ โจหยวนเริ่มฝึกฝนศาสตร์รูปแบบโปร่งแสงมานานแค่ไหนกันไม่น่าเชื่อเลยที่เขาจะสามารถไปถึงระดับสูงได้นอกจากเล่อเทียนแล้วลู่เสวียนหญิงก็ตกตะลึงนางกัดฟันแน่นและพูดว่า ไอ้หมอนั่นมันลื่นเหมือนปลาไหลจริงๆแล้วคิดไม่ถึงว่าจะสู้ได้นานขนาดนี้แม้จะโดนดักจับแล้วก็ตามในตอนแรกนางเชื่อว่ามันจะเป็นจุดสิ้นสุดของเส้นทางสำหรับโจหยวนหลังจากได้ดักเขาไว้ที่นี่ใครจะคาดคิดว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากภูมิประเทศเพื่อปกปิดตนเองส่งผลให้เขาไม่สามารถค้นหาโจหยวนเจอ นางหันไปมองเล่อเทียนและถามว่า ศิษย์พี่เล่อเราควรจะทำอย่างไรต่อไปศิษย์สายทองจำนวนมากจากยอดเขาแห่งดาบถูกส่งมาเพื่อปฏิบัติการในวันนี้หากปล่อยให้โจหยวนหลบหนีไปได้ต่อหน้าต่อตาพวกเขาอีกด้วยยอดเขาแห่งดาบของพวกเขาจะเสียหน้าอย่างแท้จริงเล่อเทียนจ้องมองไปยังหุบเขาที่มีหมอกหนาอยู่เบื้องล่างด้วยดวงตาที่หลีลงด้วยเสียงหัวเราะเบาๆเขาก็ได้กล่าวขึ้น แม้ว่าศิษย์น้องโจหยวนจะทำให้ข้าประหลาดใจอยู่บ้าง แต่คงจะไร้เดียงสาเกินไปที่จะเชื่อว่าเขาจะสามารถหนีข้าได้ด้วยรูปแบบโปร่งแสงขั้นสูงเพียงอย่างเดียวสายตาของเขากวาดไปทั่วบริเวณนั้นมองไปที่เหล่าศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบและพูดว่า ศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลาย จงใช้พลังหยวนของเจ้าปิดผนึกหุบเขาซะ สร้างค่ายกลปลาออกมา รับทราบเหล่าศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบตอบสนองคำพูดของเล่อเทียนในทันทีในช่วงเวลาต่อมากระแสพลังหยวนทรงพลังก็พุ่งออกมาจากร่างกายพวกเขาเหมือนกับควันแผ่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วครอบคลุมหุบเขาทั้งหมด พลังหยวนเปรียบเสมือนตะข่ายขนาดยักษ์ที่ปกคลุมไปทั่วหุบเขา ฟุบ หลังจากที่ปกคลุมหุบเขาไปแล้ว พลังหยวนก็เริ่มสั่นสะเทือนลำแสงพลังหยวนพุ่งออกไปพุ่งลงไปในหุบเขาเหมือนกับปลาที่กำลังว่ายน้ำในขณะที่ปลาว่ายน้ำผ่านไปหมอกหนาเริ่มแตกออกจากกัน แล้วมันก็ค่อยๆจางหายไป ปลาพลังหยวนเหล่านี้เชื่อมโยงถึงการสามารถเจาะเข้าไปในทุกซอกทุกมุมทำให้สามารถทะลุหมอกที่เอื้อมไม่ถึงได้ เป็นที่ชัดเจนว่าเป็นวิธีการค้นหาอันเป็นเอกลักษณ์จากยอดเขาแห่งดาบ เล่อเทียนยืนอยู่บนท้องฟ้า สายตาอันเฉียบคมของเขาจ้องไปที่หุบเขาเบื้องล่าง ขณะที่ประสาทสัมผัสของเขาจับสังเกตการสั่นสะเทือนเล็กๆทุกครั้ง ภายใต้การเฝ้าระวัง ปลาพลังหยวนยังคงเคลื่อนตัวไปข้างหน้า เมื่อพลังหยวนเจาะผ่านหมอก หมอกในหุบเขาก็จะยิ่งจางลงเรื่อยๆ ในที่สุดแล้ว หมอกทั้งหมดก็ถูกผลักกลับไปในส่วนลึกที่สุดของหุบเขา สุดท้ายรวมตัวกันเป็นพื้นที่เล็กๆที่มีความกว้างไม่กี่ฟุต ในขณะนี้พลังหยวนอันทรงพลังจากยอดเขาแห่งดาบ ในที่สุดมันก็ได้หยุดลง บนท้องฟ้ารอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนริมฝีปากของเล่อเทียนเมื่อเขาได้เห็นสิ่งนี้ เขาโบกแขนเสื้อส่งพลังหยวนออกไป พลังนั้นพัดเอาหมอกก้อนสุดท้ายออกไปในทันที และก้อนหินก็ได้ปรากฏขึ้น อากาศเหนือก้อนหินดูเหมือนถุย อากาศเหนือก้อนหินดูเหมือนจะมีละลอกคลื่นเล็กน้อย ในที่สุดร่างร่างหนึ่งก็ค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้าฝูงชน รูปร่างที่คุ้นเคยนั้นเป็นของโจหยวน เฮ้ย ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงจากนอกหุบเขา โจหยวนถูกพบแล้วในที่สุด น่าเสียดายจริง ถ้าโจหยวนยังคงซ่อนตัวจากพวกเขาต่อไปได้ วันเนี้ยยอดเขาแห่งดาบได้กลายเป็นพวกโง่ไปแล้วศิษย์คนหนึ่งถอนหายใจเสียดาย เขาสามารถซ่อนตัวจากยอดเขาแห่งดาบได้นานขนาดนี้ แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาก็มีทักษะมากพอสมควร น่าเสียดายที่หุบเขาไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เล่อเทียนเป็นศิษย์สายทองชั้นนำของยอดเขาแห่งดาบ ส่วนโจหยวนก็ยังขาดประสบการณ์เมื่อเทียบกัน นอกหุบเขา เล่อเทียนยิ้มเมื่อเห็นร่างโจหยวนปรากฏขึ้น โดยการโบกมือศิษย์จำนวนมากจากยอดเขาแห่งดาบก็ล้อมรอบโจหยวน เพื่อเข้ามาใกล้ในที่สุด เขาก้าวเท้าไปในหุบเขาและเดินไปหาโจหยวน ศิษย์น้องโจหยวน ช่างมีศาสตร์หยวนที่ดี เจ้าเกือบจะหนีพวกเราได้แล้ว เล่อเทียนยืนอยู่ตรงหน้าโจหยวนแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ด้านหลังของเขา ลู่เสวียนหยินจ้องมองโจหยวนด้วยรอยยิ้มเย้ยหยันบนใบหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความสุข ในที่สุดโจหยวนก็ตกอยู่ในมือของนาง โจหยวนนั่งอยู่บนก้อนหินและจ้องมองไปยังศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบ ประมาณ 20 คนรอบๆตัวเขา ขณะที่สายตาของเขามองต่ำลงเล็กน้อย ยอดเขาแห่งดาบคงหวาดกลัวข้ามากเลยสินะ ถึงได้ส่งพวกเจ้ามาจำนวนมากขนาดนี้ แต่ข้าเชื่อว่าชื่อเสียงของพวกเจ้าคงจบไม่สวยแน่ๆ แม้ว่าจะเอาชนะข้าได้ก็ตาม เล่อเทียนถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ ตอนแรกข้าก็มีความคิดเช่นนั้นเหมือนกัน แต่หลังจากได้เห็นวิธีการของศิษย์น้องโจหยวนแล้ว ข้าก็ดีใจที่ได้นำคนจำนวนมากมาด้วย ถ้าไม่อย่างนั้น ข้าอาจไม่พบเจ้าแล้วในวันนี้ ถ้าเขาอยู่คนเดียว เขาคงไม่มีทางค้นหาไปทั่วหุบเขาและไล่โจหยวนได้ ด้วยรูปแบบโปร่งแสงขั้นสูง แม้ว่าโจหยวนจะไม่สามารถเอาชนะเล่อเทียนได้ แต่โจหยวนก็ยังสามารถหลบหนีจากมือเล่อเทียนได้อย่างง่ายดาย เล่อเทียนจ้องมองโจหยวนแล้วหัวเราะ แต่โชคดี โชคชะตาได้เข้าข้างข้าในที่สุด หลังจากที่สร้างคลื่นลูกใหญ่ในนิกายชางซวนอย่างมากมาย ข้าเชื่อว่าเจ้าคงอิ่มท้องนานแล้ว ดังนั้นเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเจ้าจะอยู่นิ่งๆตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วศิษย์น้องโจหยวน เนื่องจากเจ้าจะบังคับข้า ข้าต้องทำให้เจ้าออกไปจากที่นี่ เจ้าลองเลิกหวังในผ้าคาดเอวสีม่วงโดยสมัครใจ แล้วช่วยให้เราพ้นจากปัญหาดูสิ มันจะช่วยให้เจ้าไม่ต้องเจ็บปวด เขาจ้องมองดูโจหยวนด้วยรอยยิ้ม แล้วถ้าข้าปฏิเสธล่ะ โจหยวนตอบกลับ เล่อเทียนยักไหล่เขาไม่ได้พูดอะไรอีกแต่กลับโบกมือแทนศิษย์ยอดเขาแห่งดาบที่อยู่โดยรอบจ้องไปที่โจหยวนในทันที ขณะที่พลังหยวนคล้ายดาบอันน่าเกรงขามพวกเขาก็เริ่มผุงพาน โจหยวนไม่ได้สนใจศิษย์ของยอดเขาแห่งดาบเหล่านั้น ในทางกลับกัน เขาเงยหน้าขึ้นมองไปที่เล่อเทียนขณะรอยยิ้มลึกลับปรากฏขึ้นที่มุมปาก ศิษย์พี่เล่อเทียน ดูเหมือนจะเข้าใจว่าข้าใช้แค่รูปแบบโปร่งแสงขั้นสูง เพื่อซ่อนตัวจากพวกเจ้าทุกคนใช่ไหมล่ะ ดวงตาเล่อเทียนหรี่ลง จะอะไรอีกเล่า รูปแบบโปร่งแสงก็เป็นศาสตร์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ แต่มันไร้ประโยชน์มากในสถานการณ์เช่นนี้ โจหยวนยิ้มกว้าง รอยยิ้มของเขามีสีหน้าเยาะเย้ย พี่เล่อเทียน เจ้าเข้าใจผิดเกี่ยวกับบางสิ่งตั้งแต่แรกแล้วละ ข้าไม่ได้วิ่งหนี เป้าหมายของข้าก็คือ พาศิษย์ยอดเขาแห่งดาบมายังดินแดนอันล้ำค่า เพื่อมอบของขวัญอันยิ่งใหญ่ให้ยังไงเล่า และดินแดนอันล้ำค่าก็อยู่ที่นี่แล้ว ดวงตาเล่อเทียนเบิกกว้างขึ้น ขณะที่เขาจ้องมองโจหยวนอย่างลึกซึ้ง เขาไม่ได้ตื่นตระหนกกับคำพูดโจหยวนแต่กลับโบกมืออย่างใจเย็น พวกเจ้า ส่งเขาออกไปจากที่นี่ซะ ศิษย์น้องโจหยวน หากว่านี่เป็นความพยายามครั้งสุดท้ายของเจ้าที่จะต่อต้าน นี่เป็นความพยายามที่ไร้เดียงสายิ่งนัก เห็นได้ชัดว่าเขาไม่เชื่อในคำพูดที่โจหยวนพูด จากสิ่งที่เขาเห็นโจหยวนแค่กำลังหลอกล่อเพื่อหวังจะให้เขาทำผิดพลาด เพื่อหาช่องทางหลบหนี ดังนั้นเขาจึงสั่งให้พวกเขาโจมตีอย่างไม่ลังเล ฟุ่ม ทันทีที่ยิงคำสั่งนั้น พลังหยวนพุ่งออกมาจากดาบพวกเขาขณะที่พวกเขาพุ่งเข้าไปหาโจหยวนทันที โจหยวนเฝ้าดูสถานการณ์การโจมตีอันน่าเกรงขาม และเขาเข้าใกล้ในสายตาของเขา หลังจากนั้นคลื่นก็ปะทะอย่างรุนแรงกระทันหันจากจิตวิญญาณระหว่างคิ้ว ฟึ่ม คลื่นจิตวิญญาณพุ่งออกไป ในขณะนั้นเองลำแสงหลายสายก็พุ่งออกมาจากหุบเขา ประสานเข้าด้วยกัน ในชั่วพริบตาพวกมันกลายเป็นค่ายกลที่ห่อหุ้มทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ เหตุการณ์พลิกผันอย่างกระทันหันนี้ทำให้ศิษย์จำนวนมากนอกหุบเขานั้นตกตะลึง พวกเจ้าตามล่าข้ามานานแล้ว ถึงเวลาที่ข้าต้องตอบแทนบ้างละ ข้าหวังว่าพวกเจ้าทุกคนจะชอบของขวัญชิ้นนี้ที่ข้าเตรียมไว้ให้พวกเจ้าด้วยความพิถีพิถันเลย มุมปากโจหยวนยกขึ้น ขณะที่มือของเขาประกบกัน ค่ายกลสายฟ้าสวรรค์และเพลิงเร้นลับครืดเมื่อค่ายกลครอบคลุมไปทั่วหุบเขาทุกคนมองเห็นเมฆสีแดงปรากฏบนท้องฟ้าเบื้องบนขณะที่คลื่นพลังหยวนที่ร้ายแรงมาบรรจบกันอย่างรวดเร็วภายใต้ความร้อนแรงอันแผดเผาลำธารที่ไหลอยู่ในหุบเขาก็ระเหยไปในทันทีเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างกระทันหันนี้ทำให้ทุกคนที่อยู่ที่นั่นนั้นตกตะลึงเหล่าศิษย์ทุกคนต่างตะลึงงันขณะที่พวกเขามองดูค่ายกลที่สูงขึ้นจากหุบเขาและเมฆสีแดงบนท้องฟ้าเบื้องบนอย่างว่างเปล่าคลื่นรุนแรงที่แผ่ออกมาจากเมฆนั้นทรงพลังมากแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับพลังสภาวะเบิกเนตรชั้นที่6ก็ยังรู้สึกถูกคุกคาม ค่ายกลเหรอใบหน้างดงามของซูหวานเต็มไปด้วยความประหลาดใจเมื่อนางจ้องมองไปที่ฉากนี้ นี่คือค่ายกล ค่ายกลสายฟ้าสวรรค์และเพลิงเร้นลับเสียงแผ่วเบาดังขึ้นจากทางด้านหลังซูหวานนางหันศีรษะไปมองแต่กลับพบว่าเป็นเสี่ยหยูจากยอดเขาอัคราวิญญาณดูเหมือนว่านางจะเพิ่งมาถึงเมื่อนางมองไปที่ค่ายกลนั้นแววตาแห่งความชื่นชมก็ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้า โจหยวนช่างน่าทึ่งจริงๆค่ายกลนี้ถือเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในค่ายกลระดับ4การสร้างมันขึ้นมานั้นยากมากข้าไม่อยากคาดคิดเลยว่าเขาจะทำได้ค่ายกลนี้สามารถพบได้เฉพาะในโถงอัคราวิญญาณเท่านั้นนั่นหมายความว่าโจหยวนสามารถเรียนรู้ได้ภายในระยะเวลาสั้นๆแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์อันน่าทึ่งของเขาในด้านอัคราหยวน เมื่อมีค่ายกลนี้แล้วไม่ว่ายอดเขาแห่งดาบจะส่งศิษย์ไปสักกี่คนก็ไม่สำคัญพวกเขาไม่สามารถทำอะไรโจหยวนได้อีกต่อไปเสี่ยหยูกล่าวดวงตาสู่หวานเบิกกว้างก่อนจะสูดลมหายใจเข้าลึกโจหยวนช่างน่าประหลาดมากจริงๆเขาสามารถสร้างเส้นทางให้กับตนเองได้แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้หากโจหยวนสามารถหลบหนีจากการล้อมของยอดเขาแห่งดาบในวันนี้ได้ ยอดเขาแห่งดาบก็คงจะเสียหน้าน่าดูเมื่อนางคิดถึงเรื่องนี้ซูหวานเองก็รู้สึกดีใจกับความโชคร้ายของพวกเขา ขณะที่บรรดาศิษย์ที่อยู่โดยรอบภูเขาต่างหายใจหอบด้วยความตกใจความโกลาหลนอกเทือกเขานั้นยิ่งไม่อาจจะจินตนาการได้ศิษย์จำนวนมากนับไม่ถ้วนต่างร้องอุทานด้วยความประหลาดใจ มันทำให้เกิดคลื่นท่วมซัดไปทั่วบริเวณเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทุกคนนั้นต่างเข้าใจว่าโจหยวนได้ถูกบังคับให้ไปในทางตันโดยยอดเขาแห่งดาบแล้วทางเลือกเดียวที่เขามีก็คือต้องถอนตัวจากการสอบศิษย์คัดเลือกศิษย์สายม่วงโดยสมัครใจเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของเขาเอาไว้ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางเลือกอื่นใดให้เขาเลือกแต่ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะสามารถทำลายไพ่เด็ดของพวกเขาได้ในพริบตาโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าโจหยวนได้สร้างค่ายกลอัครายนที่น่าเกรงขามอย่างยิ่งไว้ในหุบเขาเอาไว้แล้วนอกเทือกเขาศิษย์จำนวนนับไม่ถ้วนตกอยู่สภาวะคลุ้มคลั่งการพลิกกลับอย่างกระทันหันของโจหยวนทำให้เลือดของแม้แต่ผู้เฝ้าดูเช่นพวกเขาก็เริ่มเดือดพล่านด้วยความตื่นเต้น รอยยิ้มที่งดงามปรากฏบนใบหน้าของกู่หงอี้ขณะที่มือที่กำแน่นของนางนั้นคลายออกอย่างช้าๆนางรู้ว่าโจหยวนนั้นไม่ยอมแพ้ง่ายๆเช่นนี้หากพวกเขาต้องการบังคับให้โจหยวนต้องคุกเข่าแล้วก็ติดสายทองชั้นสูงจากยอดเขาแห่งดาบก็คงต้องจ่ายด้วยราคาที่สูงมากนอกจากนี้นอกจากกูหงอี้และชินหลานก็ดูเหมือนจะแข็งทื่อเขาเองก็ไม่คาดคิดว่าโจหยวนจะมีไพ่เด็ดซ่อนอยู่ในแขนเสื้อ เล่อเทียนและพรรคพวกช่างโง่เขลานัก ข้าไม่เชื่อเลยว่าเขาจะปล่อยให้โจหยวนสร้างค่ายกลไว้ใต้จมูกของพวกเขาได้ ชินหลานสาปแช่งภายในใจแม้ว่าค่ายกลหยวนจะทรงพลังมากแต่การดำเนินการก็ค่อนข้างยากและใช้เวลานานแต่โจหยวนสามารถจัดการมันได้ภายใต้จมูกของเล่อเทียนและพรรคพวกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับว่าเล่อเทียนและพรรคพวกนั้นโง่เขลาจริงๆซึ่งพวกเขาทำให้โจหยวนค่อยๆพลิกสถานการณ์เอื้อต่อตัวโจหยวนมากยิ่งขึ้นคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะมีไพ่เด็ดขนาดนี้หลี่ชิงซานค่อยๆถอนสายตาออกและหันไปมองเยาๆที่ยังคงสงบตั้งแต่ต้นจนจบ เยาๆลูบขนของทุนทุนอย่างอ่อนโยนพร้อมกับกล่าว ดูเหมือนว่าเจ้ากำลังจะแพ้พนันในครั้งนี้นะหลี่ชิงซานถอนหายใจ เขาไม่ได้ใช้รูปแบบโปร่งแสงขั้นสูงเพื่อซ่อนตัวแต่เป้าหมายของเขาคือปกปิดตนเองเพื่อที่เขาจะได้ตั้งค่ายกลในเวลาเดียวกันเขายังล่อเล่อเทียนและคนอื่นๆไปในหุบเขาอีกด้วย เมื่อเหยื่อทั้งหมดเข้ามาติดตาข่ายแล้ว ก็ถึงเวลาที่เขาจะดึงมันขึ้นมาหลี่ชิงซานจ้องมองศิษย์ยอดเขาแห่งดาบในกระจกก่อนที่นางจะพูดด้วยความเห็นอกเห็นใจ คนพวกนั้นคิดว่าพวกเขาเป็นคนไล่ตามโจหยวนแต่พวกเขาคงไม่เคยจินตนาการมาว่าโจหยวนนั้นใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อตั้งแต่แรกนางจ้องไปที่ร่างเด็กหนุ่มในกระจกหยวนขณะที่ความตื่นตะลึงปรากฏชัดในดวงตาแจ่มใสของนางแม้ว่าโจหยวนในปัจจุบันจะไม่มีอะไรที่น่ากลัวแต่หลี่ชิงซานก็เริ่มชื่นชมความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจของเขาแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไปที่โจหยวนจะมีความใกล้ชิดกับเยาเยาเพราะเขามีความสามารถบางอย่าง ครืดเมฆฝนสีแดงปั่นป่วนอยู่เหนือหุบเขาพร้อมละลอกคลื่นที่แผดเผาอย่างรุนแรงเหล่าศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบซึ่งกำลังจะโจมตีโจหยวนก็หยุดชะงักลงด้วยความตื่นตระหนกมีร่องรอยของความกลัวปรากฏบนใบหน้าขณะที่พวกเขามองไปยังค่ายกลตรงหน้าพวกเขาสามารถตรวจจับกลิ่นอันตรายอย่างยิ่งจากค่ายกลนี้ได้พวกเขาจะคาดคิดได้อย่างไรว่าสิ่งที่พวกเขาเคยคิดว่าเป็นเรื่องง่ายๆจะกลับกลายเป็นเรื่องยากเช่นนี้ขณะที่พวกเขามองไปทางโจหยวนความดูถูกเหยียดหยามในสายตาพวกเขาก็กลายเป็นความจริงจังเล่อเทียนจ้องมองไปที่ค่ายกลขณะที่ใบหน้าของเขากระตุกขึ้นเขามองไปทั่วบริเวณพบแถบหยกเรืองแสงหลายเส้นซ่อนอยู่บริเวณรอยแตกของหินโดยรอบหุบเขาแถบหยกเหล่านี้เองที่ทำหน้าที่เป็นเส้นแบ่งเขตค่ายกล เขาไม่ได้สังเกตเห็นพวกมันมาก่อนและไม่รู้ว่าโจหยวนวางพวกมันลงเมื่อใดเล่อเทียนจ้องไปที่โจหยวนอย่างเคียดแค้น เจ้าไม่ได้ใช้รูปแบบโปร่งแสงเพื่อซ่อนตัว แต่เพื่อตั้งค่ายกลอย่างลับๆโจหยวนยิ้มแต่ไม่ได้ตอบอะไรเห็นได้ชัดว่าเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วเล่อเทียนยิ้มอย่างขมขื่นก่อนหน้านี้เขาคิดว่าโจหยวนแค่กำลังซ่อนตัวจากพวกเขาเท่านั้นใครจะไปคาดคิดว่าโจหยวนไม่เคยมีความตั้งใจจะซ่อนตัวเลยกลับกันเขากำลังสร้างค่ายกลให้สำเร็จต่อหน้าต่อตาพวกเขาด้านหลังเล่อเทียนแววตามึนงงของลู่เสวียนหยินจ้องมองฉากนี้อย่างว่างเปล่าความสุขในดวงตาของนางหายไปหมดแล้วมีความกลัวเข้ามาแทนที่ ศิษย์พี่เล่อเทียนนางพึมพำด้วยเสียงสั่นเครือเล่อเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะค่อยๆกลับมามีสติอีกครั้ง ไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกไป เราจะร่วมกันจัดการกับเขาแม้ว่าค่ายกลนี้จะแข็งแกร่งแต่ข้าไม่เชื่อว่ามันจะสามารถทำลายล้างกลุ่มของเราได้ทั้งหมด นี่คือไพ่เด็ดใบสุดท้ายของเขาแล้วเมื่อเราผ่านมันไปได้ข้าจะทำให้เขาต้องจ่ายราคาที่แสนเจ็บปวดด้วยคำพูดของเล่อเทียนเหล่าศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบที่กำลังตื่นตระหนกก็สามารถกลับมามีสติได้อีกครั้งพวกเขารีบมุ่งหน้าไปหาเล่อเทียนขณะที่กระแสพลังหยวนอันทรงพลังนั้นพุ่งขึ้นไปในอากาศก่อตัวขึ้นเป็นชั้นๆพลังหยวนได้ปกป้องพวกเขาอยู่ด้านบนเล่อเทียนจ้องมองราวกับเหยี่ยวการที่สถานการณ์พลิกผันทำให้เขาเสียขวัญอย่างเห็นได้ชัดเขารู้ว่ามีโอกาสฟื้นคืนศักดิ์ศรีพวกเขาได้ตราบใดที่พวกเขาสามารถต้านทานการโจมตีของค่ายกล โจหยวนจ้องมองเหล่าศิษย์แห่งยอดเขาแห่งดาบที่รวมตัวกันก่อนที่เขาจะหัวเราะ เนื่องจากพวกเจ้าอยากส่งข้าออกไปนะ ข้าจะให้พวกเจ้าทุกคน ขึ้นรถมาแล้วไปพร้อมๆกันเลย ตูม ทันทีที่เสียงของเขาดังขึ้นพลังหยวนที่สะสมอยู่ในกลุ่มเมฆนั้นก็ดังกึกก้องมันได้ถึงขีดจำกัดในที่สุดในช่วงเวลาต่อมาสายฟ้าสีแดงขนาดยักษ์ที่ส่งกลิ่นแห่งความตายก็ตกลงมาบนผืนแผ่นดินตูมตูมตูม เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่165เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังมาเลยนะเป็นอันจบในบทที่165นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อไม่พลาดที่จะถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ เบอร์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย